ครับพี่น้องพามาเบิ่งครับแมงจีซอนนะครับพี่น้องมื้อนี้เราได้หลายนะครับ อันนี้ตัวเป็นๆครับ นี่ครับ คืนเดียวนะครับพี่น้องเราใส่ไฟแมงครับเปิดเอานะครับแมงจีซอน เราขายโลละ100 บาทครับขายส่ง สดๆนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ตายนะครับ เราเปิดเพลงนะครับใช้เสียงล่อแมงจีซอนนะครับพี่น้อง ครับสดๆนะครับ คืนเดียวนะครับ ได้อยู่มาสัก 5-6 โลนะครับ ก็พี่น้องสนใจก็ นะครับทำได้นะครับแมงจีซอน สดๆนะครับ ตัวเป็นๆนะครับ สถานที่กับมองเก้านะครับพี่น้อง นี่เฮาสิมีกะละมังครับ กะละมังแล้วก็มีหลอดไฟหลอดหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้เสียงเพลง ครับมาดูนะครับ มองครับ ยังเหลืออยู่พี่น้องนะครับนี่ แต่เมื่อคืนมันก็จะดุดนะครับ ถ้าเฮามันเฮาก็มา เคี่ยวครับ นี่ครับ มาเคี่ยว มันก็จะหลงเหลือ จากเมื่อคืนนี่ครับ พอได้ นะครับพอได้ประกอบอาหาร มันไม่ลงมันก็จะอยู่ดุดตามนะครับมุดขี้ดินอยู่ นี่ครับ ดูมัน เต็มอยู่พี่น้องนะครับ แล้วก็มาคุยคุย ส่วนที่ลงก็มีนะครับ นะครับ สดๆนะครับ ไปล้างก็ได้ครับ ยังล้างอยู่ครับแต่ว่า เอาไว้ครับมื้อแลง เดี๋ยวมื้อใหม่ครับมันได้หลายแล้วครับเราก็บ่ต้องไป มื้อแลงบ่ได้เราก็มาเคลียร์เอาครับ ดูตาม ครับแป๊บเดียวเนาะ หลายอยู่พี่น้องครับหลายอยู่ ครับ ถ้ายามเว็นมันสิบ่แล่น บ่บินครับ ครับสถานที่ครับ อันนี้มันหลงเหลือครับ เมื่อคืนบ่ได้ถ่ายเบิ่งครับพี่น้อง เพราะมันมืดนะครับ เขาจะเปิดทุกคืนครับ อันนี้ก็ยังเป็นๆอยู่ครับ ตายอยู่ครับ ยังไม่ตาย นี่ก็มีครับ อันนี้เราใส่ถุง เอาไปส่งครับ จะได้ก็ฝากกดติดตามนะครับเด้อ กดไลค์ กด Subscribe อันนี้ก็ยังวิ่งอยู่ครับ แล่นอยู่ อันนี้มันเยอะเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ครับ ได้มื้อคืนครับ